Medic!
เสียงเจ็บปวดอันรวดร้าวฉันเตรียมมีดอันแพรวพราวเพราะเขาเรียก medic ทุกครั้งเมื่อฉันจะงีบได้ยินเสียงมันโดนปลิดชีพหิวฉันเธอ medic
Medic!
ขณะฉันไป meeting ไปกินไปฉี่เรียกหาแต่ฉันขออยู่นิ่งๆเงียบๆอย่างดังในหัวถึงจะซ่อนตัวขนาดไหนแม่งก็เจอตัวกูจนได้อยากจะหยิบมีดขวาฟันพวกลันขวาแล้วไล่ออกไปไกล
Medic!
ๆแม่งรอแป๊บนะพวก บาดเจ็บเจียนตายกันอยู่ใช่ไหมอยากได้ป้องกันกันมากใช่ไหมฉันอยู่นี่ไง medic คิดว่าหิวเป็นอย่างเดียวหรือไงยังไงฉันก็ฆ่าพวกแกได้เพราะว่าฉันเป็น medic จะโซเรลหรือ sniper ฉันก็ฆ่าแม่งมาหมดแล้วจะ Demoman Pyro ฟันตูดมาแล้วแกทำให้ฉันหัวเราะกากเพราะฉันเอาเลยฟันตัวแกขาดถึงฉันมีแค่บนโซโดนแล้วถึงกับลองเฮ sniper เขาโหดเพราะมีจลาเต ชี้ใส่ขวดเพื่อเต็มตัวเควียงหัวคน เมื่อใครสักคนโดน damage ก็โคตรโหดเขามีนั้นแต่ฉันมีนี่ Engineer เขามีเทคโนโลยีส่วน spy มีปลอมตัวเหมือนสุตี ส่วน Pyro มีความร้อน Scout มีความเร็วแล้วกูล่ะ มีอะไร นอนดีกว่า ถ้าฉันมีเจ้าลีโวว่าเหนียวไกลแล้วฆ่ามันให้ตาย จะมีคนเล่นแต่ medic ต้องเป็นหมอที่น่าเคารพทนฟังเสียงคนที่ปวดร้าวไม่อยากเป็นเลย medic ฉันไม่แคร์แล้วใครจะเค้นเป็นตูกดพังมันตั้งแต่แรกไม่สนแล้วใครจะชนะจะเลหรือบู จะเก่งรวยมีอันอยู่ชวนก็ฆ่าแม่งได้หมดแหละ รู้ไหมสตาร์ในข้าพระเจ้านั่นแหละคือกู ใน mission มียาคุณเล็กเพื่อทำการยื้อชีวิตพวกเขาแต่ถ้าแกฆ่าฉันแกไม่รอดจนทุกวันนี้ฉันรู้ว่าแกชอบอูเบอร์เปลี่ยนกี่ปืนก็ยังเป็นอูเบอร์ฉันไม่แคร์แต่แกรอดแน่ ฉันจะปกป้องเธอยิ่งกว่าอัญมณี ขอให้มี spy รังควานฉันช่วยได้ รู้จักฉันน้อยไปฉันรักทีมมากกว่าใครฉันสำคัญ ยิ่งกว่าใคร ฉันจะช่วยมากกว่าใคร ถึงแม้ ว่าฉันบอบบางบาดเจ็บง่ายไปเพียงนิดแต่โปรดอย่าคาย medic ถึงแม้ ไอ้ spy มันจะลอกว่าเป็นพวกของเราฆ่าเพื่อนของเรา ท่านจะเรียนรู้ความเจ็บนี้ เพื่อนฝูงโดน damage เกือบตาย เรียกกันวอดวายชิบหายมาเลยฮิวกู medic โมโหจนอยากจะเป็นไพโลเผาพวกเรียกตายหาให้หมดอดทนไว้ medic ในตู้เซฟมีแต่กระดาษ intelligence ก็โดนขโมยแซนด์วิชที่โยนให้ฉันก็โดนแย่งกิน เป้าหมายแรกที่ตายคือกูถึงใครบอก medic ให้ลบไปเดี๋ยวไม่ลบ
Nice shot!
จำไว้ เพื่อนที่แสนดีคนนี้ คือ medic
Medic!